สวัสดีพี่น้องมาได้กินข้าวกันแม่น้อย เนื้อย่างก็แจ่วดีขมๆนะคะ แจ่วดีผมๆเนื้อย่างแต่หนึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง3 โมงเช้าข่อยยังบ่ทันได้นอนท่านผู้ชมเบิ่งเนื้อข่อยก่อนสิฉ่ำไหม แจ่วบี ขมๆกินข้าวแล้วก็สิไปนอนค่ะ เป็นหยังคือตื่นมาแต่เช้าแท้ว่าติตื่นตี3ค่ะ3 โมงเช้ายังไม่ได้นอน สิกินข้าวสุดนอนอยู่เลยจ้ะพี่น้องจ้า ขอตักเขาก็ข้าวหนึ่ง กินกันแบบ เพิ่งตื่นนี่แหละไม่ใช่เพิ่งตื่นหรอก <laughs> ตื่นแต่ตี3แล้วนะคะ ไหนขยับซิทำไมมัน ทะเลาะกับขาตั้งกล้องทุกวันเลย กินแล้วก็สิกินยาเบาหวานนอนได้บัดนี้ มาแบบขี้หูขี้ตาเลย ไม่ไหวจะเคลียร์กับชีวิต ตื่นมาอย่างวันตื่นมาคุย โทรศัพท์มาจัดการกับ ขยะชีวิตให้มันเสร็จ พอเสร็จมันก็คาราคาชัง ขยะที่เราสร้างไว้นี่แหละ เฮ็ดแล้วก็ต้องนำเคลียร์เฮ็ดให้เขาแล้วเขาบ่เอาเฮาก็ต้องตามเคลียร์พี่น้องเอ้ย ขมได้ใจ ก็ลุกมาสองเทื่อสามเทื่อเด้อ พ่อใหญ่ จะเห็นหยัง มันคุยสุดละอยู่เมืองไทย วะ
Varm överallt.
ฝนตกเมื่อคืนฮอดตอนนี้ ใช่ ขึ้นฮอดร้านปากซอย ห้องของโรงงานเอื่อย แซ่บแซ่บ กับข้าวแซ่บทุกอย่าง ตื่นมาพร้อม บ่ได้ตื่นมาพร้อมใช่ปะ จะกินข้าวพร้อมกันล่ะ เนี่ยค่ะ กาแฟก็ต้องหาถ้วยตวงก่อน ต้มไข่ก็ต้องใส่แนว ตวง
Ska vi ta kaffe?
ไง ลูกของเด็กกันเดี๋ยวจะจม ฝนมาพายุมาน้ำท่วมเมืองไทยป๊าดพี่น้อง มีหน่อยก็เลยซอยไปนั่ง กำลังจะได้ขายร้านเฮ็ดเล็บ ฝนมาตก ท่วมพะเยาบัดนี้ โครงการขายร้านเฮ็ดเล็บข่อยหยุดจังมั่ง ตัวน้ำจะลด ตัวเศรษฐกิจจะฟื้นเนาะ มันเป็นเกงับก็เลยเอา เครื่องมือเฮ็ดเล็บแพ็คลงลังให้อย่างดี สร้างมัน ผู้เขาโดนสภาวะน้ำท่วม เสียหายหลายกว่ามันน้อยกว่าอีกหลาย คุยกับหลานชายอยู่กรุงเทพฯพร้อม ให้เปิดเอากุญแจในซองเอกสาร ที่ส่งไป จากพะเยา เอากุญแจ คอนโด ไปเปิดเคลียร์ จดหม้อน้ำ ลงไปหานิติ ให้ไปจ่ายค่าไฟค่าน้ำ ค่าส่วนกลาง เดือนนี้มันก็จะมีค่าไฟค่าน้ำค้างไว้อยู่ค่ะ เพราะไม่ได้ใช้ของเดือนที่แล้วเนาะ แล้วก็ให้ไปจ่าย ค่าน้ำส่วนกลางเป็นรายปีไว้เลย เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเอาเอกสารมาแนบไว้ในซองเอกสารแล้วเอาไว้ให้พี่สาวพี่แม่น้อยไว้เจ๊เอื้อย เพราะว่าเจ๊เอื้อยแล้วก็ อยู่ขุนหาญ ตอนนี้ ธุระเราหลาย เคลียร์ให้แล้วมันจะได้โล่งมันจะได้จบๆ เป็นอย่างๆพี่น้องเอ้ย เข้าใจบ่ว่า เดือนหนึ่งน่ะ มันแป๊บเดียว สำหรับคนที่มีหนี้สินและภาระ คนที่บ่มีหนี้สินและภาระก็ว่ามันโดน สิ้นเดือนมาแม่น้อยน่ะปกติเด้อ เงินออกจากสวีเดนแล้วเนี่ย เงินเดือนสวีเดนออกปั๊บส่งปุ๊บ ให้เขาล่ะค่าน้ำค่าไฟ ค่าส่วนกลางค่าใช้จ่ายเขา กลางเดือนอีกแล้ว ยังเดือนบ่พอ ตื่มอีกต่อไปข้อยก็สิสบายขึ้น เพียงแต่ว่าข้อยต้องเคลียร์ให้มันจบก่อน บัดนี้ก็หลานไปจ่ายของเดือนนี้ไว้แล้วแล้วก็จ่ายล่วงหน้า เป็นปีไว้ก็สบายไป ก็สิบ่มี หนี้สินแล้ว หนี้ชีวิตก็บ่มีแล้ว ผู้ลางคนใช้ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าลูกไปโรงเรียนค่าผ่อนบ้านค่าเช่ารถ ค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถเนาะ สารพัด แม่น้อยเข้าใจเลยเพราะว่าแม่น้อยแบกมาหลายปีแม่น้อยเข้าใจเลย สู้ๆ คอนโดอยู่อัน ห้องเช่าสิเช่าไว้อยู่อัน พะเยานั่น เคลียร์แล้วเรียบร้อย คุยกับน้องต้นพร้อมมื้อเช้า ไม่มีปัญหาแล้ว ร้านเล็บก็แพ็คลงลังแล้ว ปัญหาก็สิน้อยลงพี่น้อง ให้กำลังใจแม่ผู้ที่กำลัง <coughs> ตัวเจ้าของอยู่ตอนนี้เด้อ เฝ้าตื่น ไปเอาลูก หน่อยผ่านจุดนี้มาได้แล้ว หน่อยอยู่ในโลกของความโกหกตัวเองมาหลายปี หูเห็นอยู่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นกับชีวิตเจ้าของแต่ก็ด้วยความแบบ สงสารด้วยความคำว่า เลือดก้อนของเฮา อดทนรับหูรับตาเฮ็ดมา มื้อนี้นี่สิบ่ตัวเจ้าของทุกวันนี้ไม่โกหกตัวเองแล้ว ฟ้าแจ้งแผ่นดินใสแล้วตอนนี้ อยากให้หลายๆคน แม่ที่ มีแต่ให้แต่ได้รับแต่สิ่งผิดหวังกลับมา เตือนครับพี่น้อง มันเข้าใจอยู่ว่ามันยาก แต่มันน่าจะก้าวผ่านมันได้แสดงว่ามันชนะมันแล้ว ในช่วงที่เราจะก้าวผ่านเนี่ยบอกเลยว่ามันหนักหนาสาหัสมาก ก็จะคิดว่าถ้ากูตายไปก็คือ เขาก็ต้องดูแลตัวเองได้อยู่แล้วแต่บ่ได้ก็แล้วแต่เฮาตาบ่ฮู้ตาบ่เห็นแล้วแต่เฮาตายไปก็เท่ากับว่า ขณะนี้เฮาเฮ็ดชีวิตเฮาเท่ากับตายจากกันเฮาก็บ่ได้รับรู้รับเห็นหยัง เฝ้าตื่น บางคนน่ะ บ่ได้มีลูกมีเต้าจะมานั่งส่งเสียลูกหลาน แต่สิ่งที่ได้ก็แต่ความเจ็บใจกลับคืนมาคือกัน สู้ต่อ <coughs> สู้ต่อไป นับวันหนึ่งคุณจะก้าวข้ามและก้าวผ่านมันไม่น้อย วันนี้ จิตใจโอเคขึ้นเยอะ ไปแล้วจ้า มีคนแย่งทีเว้าไปนำคนกวนนำประสาทบ่มีเดี๋ยวมื้อหน้า คลิปหน้าคลิปหน้าไม่ได้นอนตื่นก่อนเดี๋ยวจะมาเว้าเรื่องอื่นให้ฟังค่ะเดี๋ยวแล้วจ้าจ้ารักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า